สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกในบทความโหราศาสตร์ที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งครับผม ชื่อเรื่องว่าดวงชาตาหลวงปู่โทนหลำแพ กับอายุยืนยาวนะครับ อันนี้เป็นงานเขียนของอาจารย์สอแสงตะวัน ตีพิมพ์ในนิตยสารโหราเวทฉบับเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นู่นเลย เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือการสกัดเอาแก่นคิดความหรือเอ่อมุมมองเชิงโหราศาสตร์ที่บทความนี้นำเสนอออกมานะครับ เพื่อที่จะอธิบายปรากฏการณ์อายุยืนยาวเป็นพิเศษของบุคคลท่านหนึ่ง ก็คือหลวงปู่โทนหลำแพ คือตอนที่บทความนี้เขียนขึ้นเนี่ยท่านอายุเกือบจะร้อยแปดปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังแข็งแรงมากๆ ซึ่งก็นับเป็นเรื่องที่แบบไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เป็นกรณีที่น่าศึกษามากๆเลย ทั้งในแง่มุมสุขภาพ หรือถ้ามองในมุมโหราศาสตร์ที่เราจะคุยกันวันนี้เนาะ ก็คือการพยายามทำความเข้าใจว่าเอ่อโครงสร้างดวงดาวในพื้นชะตาของท่านนะคะ มีอะไรที่บ่งชี้หรือพอจะอธิบายชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็อาจจะดูมีลักษณะพิเศษแบบนี้ได้บ้างนะคะ
น่าสนใจครับ แต่ก่อนจะไปดูเรื่องดาวกันเลยเนี่ยเอ่อผู้เขียนบทความเขาเริ่มต้นด้วยประเด็นที่ชวนคิดเหมือนกันนะครับ เรื่องคำว่าผู้สูงอายุนี่แหละ ว่าจริง ๆ แล้วเราควรจะนับกันที่อายุเท่าไหร่กันแน่อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ดีเลย เพราะว่าคำนิยามมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยจริง ๆ เนาะ ผู้เขียนยกตัวอย่างว่าแบบสมัยก่อนนู้นเลย คนเราทำงานหนัก ใช้แรงงานเยอะ อายุไขเฉลี่ยก็สั้นกว่านี้มาก คนอายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีเนี่ย ก็อาจจะถูกมองว่าแบบแก่ชรามากแล้ว เพราะว่าสภาพร่างกายมันทรุดโทรมไปตามการใช้งานนะคะ
จริงด้วยครับ พอนึกถึงภาพสมัยปู่ย่าตายายเรานี่ชัดเลย แต่พอมาสมัยนี้แบบการแพทย์ก็ดีขึ้น คนใส่ใจสุขภาพมากขึ้น มีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงต่างๆ เข้ามาช่วยทำให้คนอายุ เจ็ดสิบ ปีเดี๋ยวนี้หลายคนยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงอยู่เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ผู้เขียนเลยเสนอว่าในบริบทปัจจุบัน การจะนิยามใครว่าเป็นผู้สูงอายุจริง ๆ เนี่ย อาจจะต้องมองไปที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปก็น่าจะเหมาะสมกว่า ซึ่งถ้าใช้เกณฑ์นี้นะคะ หลวงปู่โทนที่อายุเกือบ ร้อยแปด ปีในตอนนั้น ก็ถือว่ายืนยาวกว่าค่าเฉลี่ยหรือเกณฑ์ทั่วไปไปมากจริง ๆ ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่แบบโดดเด่นมากๆ
ครับ ชัดเจนเลย งั้นเรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องนี้กันหน่อย หลวงปู่โทนหลำแพ ท่านอยู่ที่อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ จุดที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ใช่พระสงฆ์นะครับ เป็นฆราวาส แต่ว่ามีประวัติที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลในบทความนะคะ ตอนท่านอายุราวๆสามขวบเนี่ย มารดาท่านได้นำไปถวายตัวเป็นบุตรบุญธรรมของบุคคลท่านหนึ่งที่ชื่อว่าหลวงปู่โลกอุดร ซึ่งท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่ค่อนข้างลึกลับ มีเรื่องเล่าลือกันมากมายในแวดวงผู้สนใจเรื่องทำนองนี้นะคะ แต่ว่าผู้เขียนบทความเขาก็ออกตัวไว้นะคะว่า จะไม่ได้ลงรายละเอียดในส่วนนั้นมากนัก จะมุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์เป็นหลักค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของท่าน ณ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่บทความนี้ตีพิมพ์ ท่านเกิดวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คำนวณอายุแล้วก็เกือบเกือบ ร้อยแปด ปี แต่ผู้เขียนเล่าว่าท่านยังแข็งแรงมาก เดินเหินได้คล่องแคล่วว่องไว ชนิดที่ว่าดูเหมือนคนอายุแค่ หกสิบ กว่าๆเท่านั้นเองครับ
โห น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ อายุยืนและยังแข็งแรงขนาดนี้ด้วย
ทีนี้เพื่อจะเข้าใจการตีความของผู้เขียนเนี่ย เราคงต้องมาดูรายละเอียดโครงสร้างดาวในดวงชะตาของหลวงปู่กันสักหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ผู้เขียนให้ข้อมูลพื้นฐานมาไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตามข้อมูลที่ผู้เขียนให้มานะคะ จุดที่เรียกว่าลัคนา หรือจุดตั้งต้นของดวงชะตา ซึ่งก็เปรียบเหมือนจุดที่เราเกิดออกมาดูโลกนะคะ ของหลวงปู่โทนนั้น สถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นราศีธาตุลม และที่สำคัญเลยคือ มีดาวเสาร์หรือเลข เจ็ด ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ กับดาวเกตเลข เก้า กุม หรือว่าอยู่ร่วมราศีเดียวกันกับลัคนาพอดีเลยค่ะ
อ๋อ มีดาวถึงสองดวงกุมลัคนาเลย คือเสาร์กับเกต แล้วตำแหน่งดาวอื่น ๆ ที่สำคัญสำคัญมีอะไรอีกบ้างครับ
มีอีกหลายจุดที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่น ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยอยู่ร่วมกันหรือกุมกันในราศีมีน ซึ่งราศีมีนนี้จะอยู่ตรงข้ามหรือทำมุมเล็งคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา กับราศีกันที่มีดาวพฤหัสบดี แล้วก็ดาวมฤตยูสถิตอยู่คู่กันค่ะ
อ๋อ เท่ากับว่ามีดาวสำคัญถึง สี่ ดวงคือ อาทิตย์พุธคู่หนึ่ง กับพฤหัสมฤตยูอีกคู่หนึ่ง มาสัมพันธ์กันในมุมตรงข้าม หรือมุมเล็งกันพอดี
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกคู่หนึ่งด้วย คือดาวศุกร์ อันนี้อยู่ในราศีกุม ซึ่งก็ทำมุมเล็งเหมือนกัน กับดาวอังคารและพระราหูที่อยู่ร่วมกันในราศีสิงห์ค่ะ ส่วนดาวจันทร์นั้นอยู่ในราศีพฤษภ แล้วก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่า มหาอุจุ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ให้คุณให้พลังเด่นมากๆเลยในทางโหราศาสตร์ไทยค่ะ หมายถึงความมั่นคงเข้มแข็งอะไรแบบนั้น
โห ฟังดูแล้วโครงสร้างดาวนี่ซับซ้อนน่าดูเลยนะครับ มีทั้งดาวกลุ่มลัคนา มีทั้งดาวที่เล็งกันเป็นคู่คู่ๆแถมมีดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาอุจุอีก แล้วผู้เขียนบทความเขาชี้ไปที่จุดไหนเป็นพิเศษครับที่มองเป็นว่ากุญแจสำคัญหรือเป็นไฮไลท์อะไรทำนองนั้น
จุดเด่นที่ผู้เขียนเน้นย้ำนะคะ มีอยู่ สอง ประการหลักๆ ค่ะ อย่างแรกเลยคือการมีดาวคู่มิตรที่อยู่ในมุมเล็งกันถึง สอง คู่ อย่างที่เมื่อกี้เราไล่เรียงกันไป คือคู่อาทิตย์ หนึ่ง กับพฤหัสบดี ห้า แล้วก็คู่ศุกร์หก กับอังคาร สาม ค่ะ ถึงแม้จะอยู่ตรงข้ามกัน แต่การเป็นคู่มิตรกันเนี่ยมันก็มีความหมายพิเศษในทางโหราศาสตร์นะคะ
คู่มิตรเล็งกันสองคู่ อันนี้น่าสนใจครับ แล้วอีกประการหนึ่งคืออะไรครับ
อีกประการที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่แบบค่อนข้างแปลกใหม่ในการตีความของผู้เขียนท่านนี้นะคะ คือการที่ในดวงชะตาเนี่ยมีดาวที่ได้ตำแหน่งประเกษตรถึง สาม ดวง ได้แก่ดาวพุธ สี่ ดาวพฤหัสบดี ห้า แล้วก็พระราหู แปด ค่ะ ซึ่งผู้เขียนมองว่าดาวประเกษตรทั้ง สาม ดวงนี้ ล้วนส่งผลดีหรือให้คุณกับเจ้าชะตาในกรณีนี้ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมเริ่มเอ่อสงสัยนิดหน่อยเพราะ ตามความเข้าใจทั่วไปในทางโหราศาสตร์ไทยอะตำแหน่งประเกษตรนี่เอ่อมันมักจะถูกมองว่าเป็นตำแหน่งที่ดาวอ่อนกำลัง หรือคุณภาพด้อยลง ไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอครับ เหมือนจะตรงข้ามกับตำแหน่งเกษตรที่หมายถึงดาวเข้มแข็งมั่นคงอยู่ในบ้านตัวเอง อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ นั่นคือความเข้าใจโดยทั่วไปเลย แล้วก็ไม่ใช่ความเข้าใจที่ผิดนะคะ แต่ว่าในบทความนี้ค่ะ อาจารย์สอแสงตะวัน ท่านเสนอมุมมองที่แตกต่างออกไป แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย ท่านไม่ได้ตีความว่าประเกษตรในดวงนี้หมายถึงความเสื่อมถอยหรืออ่อนแอ แต่กลับมองว่าเป็นการเปลี่ยนสภาพหรือพลิกผันคุณสมบัติของดาวไปในทางที่ดีค่ะ
เปลี่ยนสภาพไปในทางที่ดี หมายความว่ายังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
นะคะ คือความกล้าแข็ง มุ่งมั่น ทะเยอทะยาน อำนาจ วาสนา ซึ่งอาจจะมีด้านที่แบบแข็งกร้าว มุทะลุ หรือยึดมั่นในตัวเองสูงอยู่ด้วย แต่ดาวที่ได้ตำแหน่งนิจคืออ่อนกำลังที่สุด หรือประเกษตรที่อ่อนรองลงมาเนี่ย ผู้เขียนกลับมองว่าเป็นการเปลี่ยนจากความแข็งนั้น มาเป็นความอ่อนโยน นุ่มนวล ความสุขุมรอบคอบ การไม่ยึดติด การลดทิฐิมานะ แล้วก็หันไปให้ความสำคัญกับเรื่องฝ่ายธรรมมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะมองว่าอ่อนแอไปเลย กลับมองว่าเป็นการลดความแข็งกร้าวทางโลก หันมาเน้นคุณธรรม ความสงบภายใน หรือเรื่องทางจิตวิญญาณแทน อย่างนั้นเหรอครับ คล้องอย่างยิ่งกับชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็ดูเปี่ยมด้วยคุณธรรมของหลวงปู่โทน จนท่านถึงกับเรียกดวงลักษณะนี้ว่าเป็นดวงชาตานักบุญเลยทีเดียวค่ะ
โห เป็นการตีความที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ พลิกมุมมองเดิม ๆ เกี่ยวกับดาวประเกษตรไปเลยจริง ๆ แล้วการตีความแบบนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องอายุยืนยาวของท่านยังไงต่อครับ ตามแนวคิดของผู้เขียน
ค่ะ ผู้เขียนก็เชื่อมโยงว่าคุณสมบัติของความอ่อนโยน การไม่ยึดติด การมุ่งเน้นทางธรรมที่ได้จากดาวประเกษตรเหล่านี้ ประกอบกับอิทธิพลของดาวคู่มิตรที่เล็งกันอีก มันส่งเสริมเกื้อกูลกันทำให้เจ้าชะตามีแนวโน้มที่จะดำเนินชีวิต ในทางที่ถูกที่ควร มีจิตใจที่สงบ ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพกายและใจ แล้วก็อายุที่ยืนยาวนั่นเองค่ะ
เข้าใจภาพรวมแล้วครับ ทีนี้งั้นเราลองมาเจาะลึกดาวแต่ละดวงที่ผู้เขียนให้ความสำคัญกันหน่อยดีไหมครับ ว่าท่านตีความบทบาทของดาวต่างๆ ในดวงนี้ไว้อย่างไรบ้าง ที่ส่งผลต่อชีวิตและอายุยืนของหลวงปู่
ได้เลยค่ะ ผู้เขียนได้ให้รายละเอียดการตีความดาวสำคัญสำคัญไว้หลายดวงนะคะ เริ่มจากคู่ดาวพฤหัสบดี ห้า กับดาวมฤตยู ศูนย์ ที่อยู่ในราศีกัน แล้วก็เล็งกับอาทิตย์ หนึ่ง และพุธ สี่ ในราศีมีน คือดาวมฤตยูศูนย์เนี่ยโดยธรรมชาติหมายถึงความไม่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน หรือเรื่องอาเพศต่างๆ เนาะ แต่เมื่อมาอยู่ในบริบทที่เกี่ยวกับศาสนาหรือความเชื่อ ผู้เขียนมองว่าต้องพิจารณาคู่กับดาวเกตด้วยค่ะ
ทำไมต้องดูคู่กับดาวเกตด้วยล่ะครับ
เพราะว่าดาวเกตในทางโหราศาสตร์ไทยเรานั้น มีความหมายเชื่อมโยงกับเรื่องชาติตระกูล การเวียนว่ายตายเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องของดวงวิญญาณนะคะ การที่ดาวมฤตยูศูนย์ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลง มาสัมพันธ์กับเกต ซึ่งในดวงนี้กุมลัคนาอยู่ด้วย จึงถูกตีความในเชิงลึกว่าเกี่ยวข้องกับวงจรชีวิต การเกิดดับในทางจิตวิญญาณ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกี่ยวกับเส้นทางธรรมอะค่ะ ส่วนดาวพฤหัสบดี ห้า ซึ่งเป็นดาวแห่งคุณธรรม สติปัญญา ครูบาอาจารย์ การที่มาอยู่ร่วมกับมฤตยูศูนย์ในราศีกัน ผู้เขียนก็ตีความเชื่อมโยงไปถึงเรื่องภพภูมิเลยค่ะ ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ แล้วก็อนาคตชาติ เป็นมิติที่ลึกซึ้งไปทางจิตวิญญาณมาก ๆ ทีเดียว
ฟังดูแล้วเน้นไปทางเรื่องจิตวิญญาณ การเกิดดับค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วดาวที่กลุ่มลัคนาโดยตรงอย่างดาวเสาร์เจ็ดและดาวเกตเก้าล่ะครับ มีความหมายเฉพาะเจาะจงอย่างไรในมุมมองนี้ครับ
การที่ดาวเสาร์ซึ่งโดยทั่วไปก็หมายถึงความอดทน ความรับผิดชอบ เรื่องเก่าแก่ หรืออาจจะหมายถึงความทุกข์มากุมหรืออยู่ร่วมกับดาวเกตเก้าที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวงจรชีวิตณจุดลัคนา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตพอดี ผู้เขียนตีความว่าแสดงถึงความปรารถนาอันแรงกล้าของเจ้าชะตาที่จะมุ่งมั่นในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งอย่างจริงจังมากๆ ทั้งในชาตินี้แล้วก็อาจจะเผื่อไปถึงชาติหน้าด้วยอะไรทำนองนั้นค่ะ
เหมือนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจที่หยั่งรากลึกในตัวตนเลยนะครับเนี่ย แล้วดาวจันทร์ล่ะครับ ที่ว่าเป็นมหาอุจุ มีบทบาทอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ ดาวจันทร์สองอย่างที่บอกว่าได้ตำแหน่งมหาอุจุซึ่งเด่นมากในราศีพฤษภนะคะ ดาวจันทร์โดยพื้นฐานก็จะหมายถึงจิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก หรือถ้ามองในเชิงลึกก็คือจิตวิญญาณ ทีนี้ตำแหน่งของดาวจันทร์ในดวงนี้ทำมุมที่เรียกว่าเบียน กับดาวเสาร์เจ็ดและดาวเกตที่กลุ่มลัคนาอยู่ค่ะ
คำว่าเบียนนี่เอ่อมีความหมายยังไงครับในทางโหราศาสตร์ ใช้ทับหรือเล็งหรือเปล่าครับ
ผู้เขียนอธิบายว่ามุมเบียนในที่นี้ให้คุณค่าหรือความหมายใกล้เคียงกับการที่ดาวทับกันหรือกุมกันเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ดังนั้นการที่ดาวจันทร์สองซึ่งหมายถึงจิตใจจิตวิญญาณ มาเบียนดาวเสาร์เจ็ดผู้เขียนตีความว่าหมายถึงการวนเวียนหรือการมุ่งเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ตนปรารถนาอย่างไม่ลดละเลย ส่วนการที่ดาวจันทร์สองเบียนดาวเกตเก้าอันนี้ผู้เขียนให้ความหมายไว้สองนัยยะนะคะนัยยะแรกอาจจะหมายถึงจิตวิญญาณของเจ้าชะตาเองที่มีความเข้มแข็งมากๆจากมหาอุจุแล้วก็มุ่งมั่นเพราะเบียนเกตส่วนอีกนัยยะหนึ่งถ้ามองในมุมของปัจจัยภายนอกนะคะอาจหมายถึงการได้รับการดูแลคุ้มครองจากพวกทิพย์หรือเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เชื่อมโยงกับดาวเกตค่ะ
โอ้โห การตีความเรื่องพวกทิพย์หรือเทพให้การดูแลนี่ฟังดูสอดคล้องกับเรื่องเล่าในประวัติของท่าน ที่ว่าหลวงปู่โลกอุดรรับท่านเป็นบุตรบุญธรรมเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะเป็นจุดที่ผู้เขียนเองก็ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันนะคะการตีความทางโหราศาสตร์ในจุดนี้ดูเหมือนจะสนับสนุนเรื่องเล่าที่ว่าหลวงปู่โลกอุดรซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทิพย์หรือมีกายทิพย์เนี่ยคอยมาเยี่ยมเยือนแล้วก็ดูแลหลวงปู่โทนอยู่เสมอๆ
น่าสนใจมากๆครับ แล้วมีดาวดวงอื่นอีกไหมครับ ที่ถูกตีความในลักษณะนี้
มีอีกจุดค่ะคือดาวพุธสี่ซึ่งเป็นตนุลัคนาหรือดาวเจ้าเรือนประจำราศีมิถุนที่เป็นลัคนานั่นเองเปรียบเสมือนดาวประจำตัวนะคะดาวพุธนี้ไปสถิตอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์หนึ่งซึ่งหมายถึงตัวตนโดยตรงในราศีมีนผู้เขียนมองว่าตำแหน่งนี้คือพุธร่วมอาทิตย์ในราศีมีนมีความพิเศษเปรียบเสมือนเป็นสนามเรือนธาตุแห่งดวงวิญญาณนะคะเป็นจุดที่พลังงานชีวิตหรือดวงวิญญาณอาจจะมารวมตัวกันหลังความตายก่อนที่จะไปตามกรรมของแต่ละคนอะไรทำนองนั้น
โอ้โห ฟังดูเป็นการตีความที่ลึกซึ้งไปทางปรัชญาแล้วก็จิตวิญญาณมากๆเลยนะครับ แล้วดาวคู่มิตรอีกคู่หนึ่งล่ะครับ ดาวศุกร์หกกับดาวอังคารสามที่เล็งกัน อันนี้มีบทบาทอย่างไรในการตีความนี้ครับ
ค่ะสำหรับดาวศุกร์หกที่อยู่ในราศีกุมภาซึ่งเป็นเรือนที่ผู้เขียนเรียกว่าสุภะนะคะในที่นี้ท่านตีความหมายถึงการได้รับการสนับสนุนคุ้มครองและทำมุมเล็งกับดาวอังคารสามคู่มิตรแล้วก็พระราหูแปดในราศีสิงห์คู่นี้ผู้เขียนตีความในมุมที่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอกมากขึ้นค่ะว่าเป็นการบ่งบอกถึงการได้รับความช่วยเหลือหรือการคุ้มครองจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อาจจะมองไม่เห็นแต่สามารถดลบันดาลหรือช่วยเหลือผู้ที่ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมทำความดีให้รอดพ้นจากพยันตรายหรือได้รับสิ่งดีๆอย่างน่าอัศจรรย์หรือไม่คาดฝันได้ค่ะ
แสดงว่าการตีความดาวส่วนใหญ่ จะเน้นไปที่เรื่องของคุณธรรม จิตวิญญาณ แล้วก็การได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอายุยืนยาวของท่าน ทีนี้ในบทความเหมือนจะมีเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่ผู้เขียนเล่าเสริมเข้ามา
ใช่ค่ะมีเรื่องหนึ่งที่ผู้เขียนเล่าเสริมเข้ามานะคะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ท่านได้พบเจอมาเลยคือท่านเล่าว่าหลวงปู่โทนมีสิ่งที่เรียกว่าแร่ธาตุชนิดหนึ่งฝังอยู่ที่แขนขวาซึ่งหลวงปู่บอกว่าทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือสื่อสารกับหลวงปู่โลกอุดรได้ตลอดเวลาเลย ผู้เขียนยังเล่าด้วยนะคะว่าเคยเห็นหลวงปู่โทนพูดคุยโต้ตอบกับสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งก็เชื่อว่าเป็นหลวงปู่โลกอุดรนะคะต่อหน้าต่อตาท่านเลยด้วยซ้ำ
โห เป็นเรื่องที่น่าพิศวงมาก ๆ เลยครับ ช่วยเสริมมิติความเชื่อในเรื่องการสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือพวกทิพย์ที่เชื่อมโยงกับการตีความดาวจันทร์เบียนเกตเมื่อสักครู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเกร็ดที่ผู้เขียนนำมาเสริม เพื่อให้เห็นภาพความเชื่อ หรือลักษณะพิเศษที่เล่าลือเกี่ยวกับหลวงปู่โทนได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรากลับมาโฟกัสที่แก่นของการวิเคราะห์ทางโหราศาสตร์ตามบทความนี้ ปัจจัยหลักที่ผู้เขียนชี้ว่าเป็นเหตุผลสำคัญของอายุยืนยาว ก็ยังคงเป็นเรื่องของโครงสร้างดาวที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปอีกครั้งได้ไหมครับว่า ปัจจัยหลักทางโหราศาสตร์ที่ผู้เขียนบทความนี้ชี้ว่าเป็นเหตุให้หลวงปู่โทนอายุยืนยาวเป็นพิเศษคืออะไร แบบเน้นๆเลย
สรุปได้เป็นสองส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกคืออิทธิพลของดาวคู่มิตรที่ทำมุมเล็งกันค่ะ ทั้งสองคู่เลยคือคู่อาทิตย์หนึ่งกับพฤหัสห้าแล้วก็คู่ศุกร์หกกับอังคารสามถึงแม้จะเป็นมุมเล็งหรือตรงข้ามกัน แต่การเป็นคู่มิตรกันนั้นผู้เขียนมองว่าส่งผลดีอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเรื่องการสนับสนุนค้ำจุนดวงชะตา แล้วก็อาจจะส่งผลถึงเรื่องอายุไขด้วยค่ะ ส่วนที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็เป็นการตีความที่โดดเด่นมากๆของบทความนี้นะคะ คือบทบาทของดาวประเกษตรทั้งสามดวง คือดาวพุธสี่ดาวพฤหัสห้าแล้วก็พระราหูแปดที่ไม่ได้ถูกมองว่าเสื่อม แต่กลับให้คุณในด้านความอ่อนโยน นุ่มนวล การลดทิฐิ การมีคุณธรรม และการมุ่งเน้นไปในทางธรรมหรือโลกภายใน ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เองที่ผู้เขียนมองว่าส่งเสริมให้เกิดความสงบในจิตใจ แล้วก็นำไปสู่ชีวิตที่ยืนยาว ตามแนวทางของดวงชะตานักบุญนั่นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นการวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงโครงสร้างดาวทั้งมุมสัมพันธ์ แล้วก็คุณภาพดาวแบบพิเศษ เข้ากับเรื่องราวชีวิต แล้วก็คุณธรรมของเจ้าชะตาได้อย่างน่าสนใจจริง ๆ จากการที่เราได้คุยเจาะลึกบทความดวงชะตาหลวงปู่โทนหลังแพกับอายุยืนยาวนี้ ก็ทำให้เห็นมุมมองทางโหราศาสตร์ที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์อายุยืนยาวมากๆ ของหลวงปู่โทนนะครับ โดยเฉพาะการให้น้ำหนักกับดาวคู่มิตรที่เล็งกัน แล้วก็การตีความดาวประเกษตรในมุมกลับที่ส่งเสริมด้านคุณธรรม จะนำไปสู่ข้อสรุปว่าเป็นดวงชะตานักบุญนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นการผสมผสานการพิจารณาทั้งปัจจัยที่อาจจะสะท้อนออกมาในทางโลก อย่างเช่น สุขภาพร่างกายที่ยังแข็งแรงแม้อายุมากแล้ว กับปัจจัยทางธรรม ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องจิตใจ จิตวิญญาณ การปฏิบัติคุณงามความดี หรือแม้กระทั่งความเชื่อในเรื่องการได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถูกอ่านผ่านสัญลักษณ์ของดวงดาวตามแนวทางการตีความของผู้เขียนบทความท่านนี้ค่ะ
อืม มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ระหว่างชะตาชีวิตที่อาจจะมีแนวโน้มบ่งบอกไว้ด้วยดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ กับการดำเนินชีวิตของเราเอง การเลือกที่จะประพฤติตนปฏิบัติคุณงามความดี หรือการมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องราวทางจิตวิญญาณของเจ้าชะตาเองนั้น สิ่งเหล่านี้มันส่งเสริมซึ่งกันและกัน หรือมีความสัมพันธ์กันยังไง ถึงได้นำมาซึ่งผลลัพธ์คือชีวิตที่ยืนยาว โดดเด่น แล้วก็ดูเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลอย่างในกรณีของหลวงปู่โทน ก็นับเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะครับ ที่อาจจะเก็บไปครุ่นคิดกันต่อได้